นะครับ วันนี้จะพามาหาหน่อไม้นะครับ มาหาหน่อไม้กันนะครับ วันนี้หน่อไม้ไผ่หวาน มาเบิ่งนะครับ เอ้ย อวบๆ เป่งๆ เลย หนึ่งนี่จองนะ ข่อยจองเลยนี่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้เฮาก็หน่อขึ้นพอดี อาทิตย์หนึ่งก็สิพอดีได้ อันนี้สิพอดี โอ้ย พี่ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เจ้าเบิ่งติล่ะ หน่อไม้อะ เหี้ย หน่อไม้เด้ นี่หยังเด้นี่ ภาคพี่ได้ขอว่าบ่ได้แนวอยากแนวกินนะ หน้าข่อยนะ กูนะ ฮ้อมีเกิดมาอีก โอ้ หน่อไม้ไผ่หวานเด้เนี่ย บ่แม่นไม้ไผ่นี่เด้ นี่ ไผ่หวานไผ่บงเด้นี่ เดี๋ยว พี่ล่ะ โอ้ โอ้ มา พี่เบิ่งอีก มาเบิ่งอีก มาเบิ่งพี่อีก มาเบิ่งพี่อีก เจ้าเบิ่งนี่ เจ้าเบิ่งนี่ เนี่ย นี่อันหนึ่ง โอ้ ห้อยไผมาจับวะ มาจับวะ เนี่ยอันหนึ่ง โอ้ย คัก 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 กอเบิ่งกอมัน กอพอดีเลย นี่วะ นี่วะ พุ้น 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 ข้างในอีก พุ้น ข้างในอีก ข้างในอีก โอ้ งามหลายพี่น้องเอ้ย เบิ่งเตี้ยพี่น้อง งาม โอ้ ตับเต่าเลยนี่ พอดีเลยนี่ โอ้ เสียขึ้นมาละ เสีย เสีย อ้าวโถ่ หลายตัว กำลังเกิดขึ้นอีกเสี้ยวซะ หลายหลายพี่น้องหลาย ค่อยว่ากันใน EP ต่อไป
ไปสาม